สวิตช์ป้ายแดงให้เขา ให้เป็นบ้านแมวครับ อ้าว บ้านเพิ่งเบี้ยว ดูนะฮะ นี่ ทางนี้เป็นกระบะทราย นี่เป็นที่นั่งนู่นเป็นบ้าน บ้านเพิ่งเบี้ยวของฉันปะ <laughs> รุด นี่เป็นที่อยู่ อืมดู นี่ นี่เป็นกระบะขี้ นั่นเป็นที่นอนที่พัก นี่เป็นบ้านขนมาด้วย เดินทางไปศรีสะเกษครับผม ดูไอ้นี่นอนกับผมตลอดเลย เฮีย <laughs> ไปครับ พอขึ้นรถก็จะอยู่สภาพนี้นะครับ ที่นอนเขา <laughs>